สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์ ต้นกล้วยของพ่อนะคะ พ่อได้มาปลูกต้นกล้วยให้เป็นสิริมงคลของที่ น้องสาวชื่อนางสาวฐาปนีย์ ร่องแก้วนะคะ งอกละ งอกหน่องอกตุ่มและด้วยมหัศจรรย์ของบุปการี <laughs> ต้นกล้วยของพ่องอกละ กล้วยก็จะมาบำรุงดินนะคะ วันนี้ก็จะมาทำคอนเทนต์ดูแลต้นกล้วย ต่อจากที่พ่อเอามาปลูกนะคะ อันนี้ปุ๋ย เดี๋ยวเอาปุ๋ยไปใส่หน่อย คือดินดินดีสำหรับปลูกพืช ผักได้สวยงามนะคะ อันนี้เดี๋ยวเอาไป เรือนรับรองของท่านพ่อยังไม่เสร็จนะคะ ขึ้นโครงแล้ว แต่ตอนนี้เรามาทำงาน ที่เรารักกันก่อนดีกว่า ใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ดินสวยๆ ให้กับต้นกล้วยนะคะ ไปกัน let's go วิธีทำแบบง่ายๆ วิธีทำแบบง่ายๆ ใช้พลั่วมือนะคะ ใช้พลั่วมือ อันนี้เสร็จแล้วต้นหนึ่ง แบบง่ายๆ ใช้พลั่วมือ เรียกว่าซ่อมไหมซ่อม ช่วยได้เยอะเลย ใส่ไปโคนต้นนะคะ บำรุงหน่อย ดินดีค่ะ วิตามินสูง ต้นกล้วยน่าจะชอบ พ่อบอกว่านะ สมควรปลูกต้นไม้ เอาไว้กิน ต้นกล้วยเหมาะสุด เพราะว่า ชื่อเหมือนลูกสาว กล้วยค่ะ <laughs> กล้วยค่ะ